เฮ้ย มีบุหรี่ไหม
มีสิ ยี่ห้อไหนดีล่ะ แอมเบอร์อยู่ที่ไหน
ตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับผมน่ะนะ และบางทีคุณก็น่าจะชมผมสักหน่อย ว่าผมทำได้ดีแค่ไหน ผมเกือบถูกจับและต้องรีบเอามันไปซ่อนก่อนที่จะโดนจับตัวได้ เพราะแบบนั้น ผมถึงยังไม่ตายไงล่ะ โอ้แต่เกือบแล้วเมื่อกี้
ข้อตกลงคือ เราจะพานายไปจากที่นี่เมื่อนายให้แอมเบอร์กับเรา ไม่มีแอมเบอร์ นายก็ไม่ได้ออกไปนะลูอิส
โอ้ช่างเป็นคนที่เข้มงวดเหลือเกินนะเอดา ถ้างั้นก็ เดี๋ยวไปเอามาให้เลยเป็นไง นึกว่าจะปล่อยให้เมื่อยซะละ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมต้องไปเอามาด้วยเหมือนกัน
นี่รูส ฉันมีข่าวร้ายมาแจ้งคอนโดวัน สภาพอากาศตอนนี้ฮอไม่สามารถลงจอดได้ รอจนกว่าพายุจะเบาลงได้ไหม
ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป ผมจะไปหาที่ปลอดภัยรอ
โทษที ฉันน่าจะช่วยได้มากกว่านี้
ไม่เป็นไร ถ้าต้องว่ายน้ำกลับผมก็จะว่าย คอนวันเลิกกัน มาเร็ว
จะ จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันงั้นเหรอ
ตอนนี้เรามาหาทางออกจากที่นี่ให้ได้กันก่อนเถอะ
ได้ ได้สิ
โอเค ไปกันต่อครับ โอ้โห ฉากเปียกแฉะมาก ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในบรรยากาศ เออ ไหนดูซิมีของอะไรให้เก็บไหม โอ้ ตรงนั้นมีฮะ ยิงไปเลย เออ ลงมาแม่นๆสวยๆ โอ้ เพรินแดง ของดี ของแพงสุดแล้วในเกมนี้อันนี้ ผมเลยตั้งห้าร้อยเลย ถุงเล็ก กระสุน มีอะไรไหมไม่มีใช่ไหม เหมือนมีลูกซองไม่มี ดูพ่อค้าไปกัน
มีสินค้าเข้ามาใหม่พอดี <laughs> ลองส่องดูก่อนไหม
จริงเปล่าพี่เบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นายเคยเจอพวกหน้าขยะแขยงพร้อมกับหนวดและยางที่งอกออกมาจากหัวมันไหม นอกจากพวกมันจะอันตรายแล้วยังอันตรายมากๆอีกต่างหาก แต่ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะ พวกมันอ่อนแอต่อแสงสว่างจ้าอย่างแสงอาทิตย์นั่นคือเหตุผลที่นายเจอพวกมันตอนกลางวันไม่ได้ยังไงล่ะ อ๋อ ดังนั้นถ้านายอยากเดินเล่นในยามราตรีแล้วก็จะเป็นการดีถ้านายพกระเบิดแสงเอาไว้ ให้ตายเถอะขนาดฉันก็ยังพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลย นายสามารถสร้างมันเองได้ด้วย สิ่งประดิษฐ์
ยินดีต้อนรับ
อ่าฮะ
ข้าพอจะมีของแจ่มๆมาขายวะลองส่องดูก่อนไหม
โอเค เหมือนจะซื้อไปแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ นี่ไงลูกซองมาใหม่ ต้องขายแลกลูกซองอันใหม่แล้วว่ะ
ไว้ไว้คราว
เอ่อใส่เพชรไว้ก่อน ได้มาแล้วใส่ไปเลย เออของแพงที่สุดอันนี้ใส่เม็ดนี้ นี่ใส่เม็ดนี้โอเค ห้าหมื่นเก้า เอาเรื่อง อันนี้แดง แดงกับ แดงกับน้ำเงิน
หน้าละยินดีต้อนรับ
โอเคได้เวลาหายเอ้ยขาย อาจจะพูดติดเหนือนิดนึง
สมบัติที่เองเก็บมาได้พกไปตายก็ไร้ประโยชน์
ขายมีดทำครัว แล้วก็อันไหนไม่ใช้วะลูกซองธรรมดาสองหมื่น ไม่ใช้ครับไปเราจะเล่นซองใหม่
<laughs> ขอบใจ
ซ่อมมีด
จงดูแลมันให้ดีที่สุดนะสหาย
อืมอันอื่นไม่มีแล้วเอาลูกซองมา หรือว่าเอาอะไร ซองนี่แหละ
สินอ่านั่นมันแท่งหรรษาระดับโคตรพ่อ มันสามารถฉีกเป้าหมายของเองให้กลายเป็นเศษชิ้นเนื้อได้อย่างง่ายดาย
อืมได้ของดีว่ะต้องอัปเกรด มาอยู่ไหนวะ นี่ไง เอาพลังทำลาย
ตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะ
เอาให้เต็ม
<laughs> งานมันขั้นเทพซะอย่างใครเห็นก็แปลกตา
บรรจุ บรรจุเพิ่มมาหนึ่งนัด กับ reload reload ช้าไม่ดี เอานี้แหละ
งานแบบนี้มันต้องใช้ความประณีตขั้นสูงเจ้าคนแปลกหน้าแต่วางใจได้เลย
ให้มันไวๆหน่อยเหลือหมื่นแปด อัตราการยิงแล้วกัน
ว่าคุ้มค่าแน่นอน
เหลือตังค์อยู่แปดพัน
คอยดูนะ
เอาอะไรดีขายดีไม่มีอะไรขายแล้ว
จะอัญมณีหรือเศษขยะมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ราคาน่ะเหรอ
อืม
โอกาสหน้าก็แวะมา
โอเค โอเคจันเว เดี๋ยวผมขอคราฟระเบิดแฟลชไว้ แต่ก่อนนั้นเอาสไนกระสุนสไนมีน้อยอ่ะ อืมเอาอะไรดีท่านผู้ชม คิดสิ อันนี้เหลือหนึ่งนัดควรเก็บไหม ที เอ็ม พี ได้ใช้อยู่ แต่สไนช่วงนี้จะได้ใช้บ่อย อืม โอ้
ไม่เอาน่า
อะไรไม่เอาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีเจ้าคนแปลกหน้า
เราต้อง save ไว้ก่อน ดีไหม
ยินดีต้อนรับอยากจะสอยอะไรดีล่ะวันนี้
อืม เหลือเก้าพันอัพเป็นกระสุนแปดแล้วกัน
ตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะคอยเดินทางโดยสวัสดิภาพ
save ไว้ เออ กันตายกันตาย ไป let's go กระสุนเพิ่มมาอีกหนึ่งนัดฮะ ลูกซอง reload มาเล็งอยู่ตรงนี้แหละ สอยมัน อืม เอื้อ เข้าไปก่อน
เรามีปัญหาแล้ว ตามผมมา แต่เงียบไว้นะ เข้าใจไหม
เงียบไปนะแอดลี่
ฉันจะพยายามนะ
พยายามนะจิ้มไปก่อนจิ้มจุ่มเออ เงียบไว้นะน้องเดี๋ยวพี่จิ้มจุ่ม โอเคมันอยู่ตรงนั้นฮะรอมันหันหลัง หันไปทางนู้นดิเร็วๆๆงั้นพี่จิ้มยากนะบอกก่อนมา อืมเงียบๆไว้อย่าแตกตื่น เหลือตัวหนึ่งฮะเรากลับลำไปก่อน คราวนี้เราก็ยิงได้แล้วเมื่อกี้ผมลืม เพราะว่าถ้าเรายิงนี่ศัตรูมันจะแตกตื่น เล็งดีๆอย่าติดไม้ นั่นละสวย กั้นหายใจวะ ต้องโดนแล้วแหละเออโคนลงเม็ด
เรียบร้อย
ประหยัดกระสุนไปได้เยอะฮะ มันยังไม่รู้เฮ้ยอย่ารู้เยอะมึงอะเอามารู้แล้ววะ โอ้โหลุยอะ
ต้องจัดการเองแล้ว
ลุยฮะตอนนี้
ให้ตายสิ
อืมมาทั้งหมู่บ้าน
ว่าแล้วเชียว
โอ้โหมันวิ่งมาแล้วอะเล็งยากจังเลย ต้องยิงแล้วแหละโอ้มันไกลล่างวะต้องระเบิดแฟลชต้องเข้า ป้าเขามาจังเลย
ตายสิ
เออ ไกลล่างไม่พักเลยวะแป๊บหนึ่ง หยิบระเบิดแฟลชขึ้นมา
ฉันมีของมาให้
เอาไป เรียบร้อยตายเป็นจุ่มไง อ้าว จิ้มไม่ได้หรือเปล่าหืม หลับดีๆไม่หลับดีๆใช่ไหมต้องโดนลูกซองไอ้หมอนี่ แอลลี่ระวัง อืมยังไม่ทันขาดคำเลยเอ้ยหลบอืม โอเค ยิงขาไงเกือบโดนน้องอืม โอเคฮะได้อยู่ เฮ้ยแอลลี่ระวังแอลลี่ระวังอืมเกือบโดนแอลลี่ไหมล่ะ ลูกซองของดีจริง ล้มควายยังได้อ่ะเออ โอเคได้ของมาแล้ว reload ไปครับตรงนี้ไม่มีอะไร
แอชลีย์คุณไม่เป็นไรนะ
ใช่ขอบคุณนะ
เออไม่เป็นไรก็ดีแล้วแม่หนู กับดักเยอะตรงเนี้ยต้องระวังขาดีๆ เดี๋ยวขาขาด ตรงนี้มีของ ปาดไปโอ้ได้ของดีว่ะกระสุนชั้นใน มันต้องพกไว้เยอะแล้วตรงเนี้ย ใช้แน่นอน ใครจะเล่นปืนอะไรก็แล้วแต่เลยนะแต่ผมรู้สึกว่าชไนโอเคสุดละ โอเคมีกระสุน ที เอ็ม พี reload ไว้ก่อน เออสไนก็ reload ไว้ โอเคตรงนี้มีกับดักขวามือจิ้มไป มีอะไรให้ไหมโอ้ดินปืนขอบคุณครับ ตรงนี้มีกับดักจิ้มไป อืมเก็บตังค์โอ้รวยรวยเลยอ่ะ เฮ้ย ลอดสายตาเราไม่ได้หรอกไป ลุย เฮ้ยเอื้อ โอเค โอ้เป็นป้อมปราการอะไรวะเนี่ย ถือสไนไว้อุ่นใจ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เลยเหรอ ที่จะดักพี่เหรอน้องไม่ได้แอมไม่ได้แอมหืม โชว์แขนมา ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นใครเพื่อนเล่นอุ้ย โอ้ไม่ได้ถอยก่อนแอลลี่ เดี๋ยวโดนเกี่ยว เป็นปรสิตแล้วว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอปลาหมึก ลงไป กระสุนปืนพก เรียบร้อย เปลืองกระสุนอยู่นะทำเป็นเล่น ลุงงี้ไม่อัพพกล่ะ อัพปืนอื่นดีกว่า เออ เออฮะ ถ้วยแห่งการชดใช้อืมได้กระสุน ที เอ็ม พี Reloading โอเค ไปกันต่อครับ reload ไว้ แปดนัดเรา มีอะไรไหม เหมือนจะมีเสียง ป้าป้าร้องนะกับลุง ตรงนี้มีแท่นไฟ
เงียบจังฮะ
มันเงียบแปลกๆว่าไหม เออคิดเหมือนกันเลย โอ้และสปินแนลว่ะ ตรงนี้เล่นได้ มันต้องมี something อะไรบางอย่าง มันไม่โล่งๆปล่อยให้เรามาเงียบหรอก อะไรหืม ปืนพก sniper ลงไปซะ อะไรเข้ามาทำไมหืม โดนส้นเท้าไม่ทันระยะไกลเกิน โอเคเหลือไกลล่าง ชักกระตุกเหรอชักกระตุกลงไปนอนชักกระตุกอะ โอเคครับ สวย ไป ถือลูกซองไว้ตรงนี้มีกระสุนปืนพก สิบเม็ดขอบคุณครับมีกล่อง สวย มันจะไม่มีอะไรแล้วนะ ไหนไปดูสิ โอเคโล่ง โอ้ยมีคอนตรงนี้ว่ะจิ้มไม่ได้ ไม่เป็นไรขึ้นไปข้างบนกัน เฮ้ยซ้ายมือ นี่สมุนไพรสีเหลือง สวยงาม เอาไปใส่ครับไปเลยเออ กระสุนแฟลชหรือสไน คิดว่าสไน แต่มันมีเขาเรียกอะไรกระสุนสไนอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอา เก็บตังค์กัน ไปวิ่ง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  น่าจะให้เอลลี่หลบนะตรงนี้ เก็บสมุนไพรครับ
ซ่อนเร็ว
ไงนะ
ต้องซ่อนนะ
เออก็ได้
เออ เผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เออเราลงไปดีไหม เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันมันมีอีกทางไปได้ ตรงนี้มีกระสุนสไนโอเค ได้มาสี่เม็ดสวย reload ไว้บรรจุ มามาเอาของตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้เอา จิ้มครับ ทางสะดวก ไขเลยกับแกก เอาแต่ละเก้าอ่ะสง่างามเอาไปขาย มาน่าจะพร้อมแล้วแหละ จะลงตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมว่าลงตรงนี้ดีกว่า เออ ฮึบเออเออทำลายกล่อง save แล้ว checkpoint ทำลายก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถีบ ทำลายอีกเออเอาไว้หนี ไป พร้อมลุยมีอะไรตรงนี้แอลลี่สามารถหลบได้ เห็นไหมถ้าเราโดดลงมาตรงนี้มันจะสะพานมันจะหักแล้วมันจะหนีหนียากค่อนข้างยาก โอเคเก็บขวดไว้ละ ไหนของอยู่ไหนน่าจะอันนั้นมั้งเฟือง ครับส่วนสไนไว้ก่อน เราได้ใช้เยอะฮะ ขาไม่ได้ระเบิดแสงไป หมดละ การพาวเดอร์กู โอเคมา
ฮะ ฮะ เยี่ยมเลย โทษทีไม่อยากรู้ว่าเป็นของพวกแก ฉันปลื้มใจจริงๆ แต่ฉันชอบคุยทีละคนมากกว่า
เนี่ยเปิดไม่ได้คุยทีละคนอ่ะมาสองเลยว่ะพี่เลื่อย ป้าเลื่อยต้องบอกงี้ไปฮะทางสะดวกลูกซองมา ไม่ต้องเล่นไฟอ่ะเออ โอเคมอนยังไม่เข้าหลัง มีโอกาสยิงฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ซ้ายมือมาไงวะน่ะ ทางไม่สะดวกสไนเปิดก่อน
ให้ตายสิ
มาไงวะน่ะเออเรียบร้อยเคลียร์
ว่าแล้วเชียว
reload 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 ยังไม่มีมอนมาเล็งได้ตรงนี้ มาระเบิดไว้มันเยอะ
ฉันมีของมาให้
อืมบึ้ม มาไหม เออ อุ้ยมาใกล้แล้วว่ะอุ้ยไม่ได้หลบหลบวิ่ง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 อืมเกือบไปแล้ว โอ้เฉียดนิดเดียว เกือบโดน one hit kill แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโดนอืม parry ไม่ทัน ปาเลยมาปาเลยมาหลบก่อนหลบก่อน อืมระยะนี้ มันต้องระเบิดแล้วแหละ แต่แป๊บหนึ่งเฮ้ยมันดูเชิงดูเชิงระเบิดมือมา เอาไปกิน
โทษทีนะ
อืมอุ้ย
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
มาไงวะเนี่ย ไปก่อนมึงอะหลายทีอะโดดครับ ไม่ได้แอมป้าเอออย่าตรงนี้มีไฟปืนพกมา ข้างหลังยิง เอาไฟลนไปก่อน โหข้างหน้ามีว่ะ เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อยเออ อย่าขวางทางเยอะลูกซองอยู่ไหนวะเอาปืนกลไป วิ่ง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 ต้องวิ่งอ้อมนะ พื้นที่เล่นต้องเยอะๆเข้าไว้พื้นที่แคบนี่อันตรายไม่ดีไม่ดี มา เฮ้ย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 ฮึบ ฮึบเออยิงโดนอยู่ ป้าเลื่อยว่าไง ป้าเลื่อยว่าไงเจ็บโอเคซ้ายมือกำลังมา เออระเบิดแฟลชไป ไป ตอนนี้ไม่งกของอะไรทั้งนั้นจิ้มไป สวย วิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ชีวิตสำคัญสุดมาป้าเลื่อยข้างหลังไม่มีใช่ไหม โอเคข้างหลังไม่มี มา แม่นแม่นเออเรียบร้อยหนึ่ง
ในที่สุด
อืม ลงไปนอนหนึ่งตัวเออ อีกตัวว่าไง อุ้ย เอ็มอุ้งหืมยังจะมีหนวดมาเกี่ยวอีก ไม่ไหวอะเราอะ โอเคเรียบร้อยเคลียร์หมดละ สบายใจ มาเอลลี่ อ่า เกือบไปแล้วไหมล่ะอีหนู reload เก็บของครับ สมุนไพรฮิวไป โอเคไปที่ประตูกัน มาครับมาที่ประตู ไม่มีอะไรแล้วไป
คุณบาดเจ็บไหม
ไม่ ฉันไม่เป็นไร คิดว่านะ
คุณทำได้ไม่เลวนี่ นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณวิ่งหนีไอ้พวกโรคจิตสินะ
<laughs> ฉันไม่แน่ใจว่านั่นเป็นคำชมหรือเปล่านะ
คำชมแน่นอนจากลีออน ไปไปกันต่อแอชลี่เออ ผสมอะไรได้บ้าง อืมเอาไว้ก่อน เอาถึงกระท่อมแล้วอ่ะ โอเคมีกล้องครับ จิ้มไปหนึ่งที สวยงาม โดดลงไปเลยเฮ้ยเอื้อ เออ โอเคขอบคุณครับ กระสุนเหลือเฟือเลย ระเบิดแฟลชหนึ่ง โอ้ของดี reloading ไปพร้อมยัง ฟาดไป ตรงนี้มีของโอเค ไปกันต่อก่อนจะไป ขอคราฟอะไรสักหน่อย ระเบิดแฟลชเอาไว้เลขหกแล้วกัน เออ มีอยู่อันหนึ่งเนี่ยถือไว้
เอาละ มาได้
โอเค
เฮ้ย
แอชลีย์
ไม่เป็นไรเลยว่ะ เอื้ออื้อหือ
ลีออน
วิญญาณพวก ต้องได้รับ การชำระ
อื้อหือ พลังอะไรวะน่ะ
มาเถอะลูกเอ๋ย
แอชลีย์วิ่ง
ไม่นะ
มาเร็ว
โกยแนบโกยแนบอืมระเบิดแฟลชต้องปาตรงนี้นะ
หมดทางหนีแล้ว
เออ ไปฮะถือทีมมีไว้
ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน
วิ่งอย่างเดียวน้องมาระเบิดเออ เคลียร์ทางให้ไวเออตอนนี้เราต้องวิ่งก่อนสู้มันไม่ได้ อืมอย่าอย่าขวางทางไป reloading ไม่สนใจ
สะพานมัน
ทางนี้ คุณโอเคไหม
ขาฉันติดอะ
เราต้องรีบไป ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
โอเคละ
งั้นวิ่ง คุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
อืม เกือบไปแล้ว
ฟังนะ มันต้องการตัวคุณ ถ้าคุณเจอมันอีกคุณต้องรีบวิ่ง
แล้วคุณล่ะ
ผมจะทำงานของผม
อืมเข้าใจนะแอชลีย์งานของผม ลงสีหรืออะไรวะ โกดังเหรอ อ่านยากยาก มันเพ้นใส่สังกะสีอะเออ เก็บของกัน ได้มาหมื่นกว่า เออ
ลองแวะดูก่อนเผื่อมีอะไรสะดุดตาที่อยากได้
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมแวะแป๊บนึง reload ก่อน ไหน ตรงหน้ามีของอะไรไหม ไม่มี งั้นขอแวะหาพี่เบียร์ก่อน
ยินดีต้อนรับมีของแจ่มๆมากมายมาให้เลือกสรรไม่รับบัตรเครดิต
อืม ไม่รับบัตรเครดิต แต่รับโอน เออ อันดับแรกต้องซ่อมมีดครับ
ขอให้โชคดีนะเจ้าคนแปลกหน้า
อืม อัตราการยิง หมื่นแปด ไอ้หมื่น หมื่นนิดนิดไม่หมื่นสี่ อัพไปเลย
จัดให้แล้วตามต้องการ
โอเค ของนี้ขายได้ครับ ขายไปเลย
ข้อเสนอที่โคตรดี
มีอยู่หมื่นสาม อันนี้ยังไม่มีเพลินแดง
<laughs>
อันนี้ขายไปไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ขายไป ใช้แล้วเก็บไปแล้ว ขายไปดีกว่าได้ตั้งห้าพันนะ มีทำครัว
สมบัติที่เองเก็บมาได้พกไปขอบใจ
เหลือนี้เอาผสมไป จัดของ เก้าร้อยสิบ ถ้วยมันจะขายไม่ได้ อัปเกรดปืนลูกซอง อัตรายิงหรือ reload ดี
ปรับแต่งอาวุธให้เหมาะสำหรับลักษณะของการใช้งานตื่นเต้นจนมือสั่นเลยสินะ
อัตรายิงแล้วกัน ไม่ใช่การ reload
<laughs> งานมันขั้นเทพซะอย่าง
ลูกดอกไม่ได้ใช้ครับ
ใครเห็นก็โอกาสหน้าก็แวะมา
โอเค ตรงนี้ save ก่อน กันตาย เออ ไม่ได้เล่นนาน เราต้องกันตาย เดี๋ยวครับเป็น กระสุน ที เอ็ม พี หรือ snipe วะ เอาเป็น snipe ก็แหละ ได้ใช้บ่อย ระเบิดแฟลช เอาไว้ก่อนแล้วกัน save ครับ ไป กึกกึกกึก สวย มา เอาเป็นระเบิดแฟลช เผื่อได้ใช้ ระเบิดแฟลชใช้ได้ แต่เอาไว้ก่อน เผื่อได้คาบข้างใน ไปแอชลี่ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะน้อง เออ มา ขึ้นไปข้างบนกันครับ ค่อยย่อง
ระวังด้วยนะ
นี่มันโรงอะไรวะเนี่ย โรงเนื้อแล้วป่ะ สมุนไพรแดงครับ เก็บก่อน ผสม โอเค ไป let's go ลองอีกนะแอชลี่ เอื้อ <coughs> อะไรวะเนี่ย
ลีออน
เลิกดิ้นรนโดยไม่จำเป็นสักเถิด จงสังเวยร่างกายของเจ้าเพื่อประสงค์ของพระเจ้าเราซะ
แกเท่ได้ห่วยแตกเป็นบ้ารู้ตัวไหม
พระผู้เป็นเจ้า โปรดประทานพลังให้ข้าบดขยี้ศัตรูของท่าน
ไอ้เวรตะไลนี่ แอชลีย์วิ่ง
โอเค
ไว้ชาติหน้าแล้วกัน
พระเจ้า ข้าขอบคุณสำหรับพรของท่าน
นั่นน่ะเหรอพอที่แกว่านะ งั้นมาเจอกันหน่อย
เออมาสักภาพดิพี่ เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ นี่อืม ไอ้บ้าเล่นที่เผลอ เดี๋ยวแป๊บนึงแตะของก่อน ฟาร์มของแป๊บนึงโอ้หลบไม่ทันหงายท้องเลยว่ะ แป๊บนึงพี่ฮิวยาก่อนเออ มา ขึ้นบันไดไปครับ อืมเก็บของก่อนแพรรี่ไง ไม่ได้แอมไม่ได้แอม เออ อย่าเพิ่งสวดหลบไง เออมา กูพร้อมแล้วลูกซองเป่าเฮ้ยแพรรี่ อืม จุดอ่อนอยู่ที่หลังมัน อะไรอะหลบเออได้อยู่ มานี่เออลูกสองไป เน้นๆยังไม่ล่วงครับเน้นๆลูกซองลูกซองแพรรี่ ได้อยู่ มาต้องล่วงแล้วแหละเอ้ยมันล่วงแล้วว่ะ ลงไปซ้ำครับเอามีดจิ้มแบบเท่ๆ อืมสักที โง่เขาอะไร ไม่มีหรอก มา รีโหลดอืมหลบได้ สไนมา เล็งดีๆครับเล็งหลัง โอ้ไม่โดน อะไรหลบเออได้อยู่ จัดมาดิเออให้มันแม่นหน่อย แฮร์รี่โอเค ยังไงน้อง อึ๊บเออเล็งแม่นๆครับ ล่วงอย่างนี้ก็ต้องจิ้มจุ่ม อืมจิ้มที่สองอ้าวร้องร้อง อุ้ยหักสองท่อน ตายเปล่า เอามันมันยังดิ้นอยู่อ่ะ อือหือร่างสอง โอ้โห ทำเป็นเล่น โอ้ยต้อง
หมดเวลาของแกแล้ว
ต้องขึ้นบันไดครับ เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหให้กูหลบไงก่อน อืมจังหวะขึ้นพอดีอะไรมันจะเหมาะเจาะปานนั้น อันนี้อยู่กลางครับโอเคแบบไขว้ ต่อไปอะไร อุ้ยถังโอ้ reload พอดีชิปละยิงไม่ทันอืมอืมโดนเต็มเต็มอีกดอกหนึ่ง ประมาทไปเอง ไม่น่าเลยกู อย่าฮิวไปฮะเอาอะไรเอาอันใหญ่นี่แหละไป อันใหญ่เล็กอันเล็กเนี่ยเออ ประหยัดอุ้ยไฟไฟอืมไฟมาติดอะไรตรงนี้ มาต้อง ที เอ็ม พี แล้วแหละ ยา ไปทางไหนอึ๊บอึ๊บเออโอ้โหไฟก็ติดจังเลย ไอ้หมอนี่ มา ลูกซองครับถ้ามันแบบนี้เออ หยุดชะงักนักเออเรียบร้อย ตามด้วย ที เอ็ม พี ไป อืมเอาจนหมดแม็กอ่ะ
หมดลูกเล่นแล้วสินะ
อืม ดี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 ถังระเบิดไงโดนต้องโดน อืมใส่ไปหมดอ้าวเฮ้ยมันลงมาจังหวะนี้แหละไป เฮ้ยโดดอ้าวเฮ้ยติดอะไรโอ้โหไม่มีปุ่มปุ่มคำสั่ง ต้องโดนแล้วแหละอืมเรียบร้อย โอ้ยังไม่ตายอยู่เหรอ มาบันไดเร็วดิติดไฟอะไรตอนนี้ เออโอ้อีกแล้วโอ้ยอืมภาพจำยังชัดเจน อืมตายอะไรเอ็งก็แหละจะตายหิวก่อน แป๊บหนึ่ง หลบครับวิ่งหลบมายังไงสิ reload รอครับ เออ ยิงไปยิงให้หมดแม็กต้องตายแหละเออนั่นล่ะ ลงไปนอนไง บอกเซตเลอร์เออ ลูกตาถลุนเลยวะ
ลีออน ลีออน ออกมาเร็ว ที่นี่จะถล่มแล้ว
โอเคได้แป๊บหนึ่ง ดวงตาของเมเดส
ฝากเซฮายพระเจ้าแกด้วยเหรอ
เออเซฮายพระเจ้าเองด้วยนะเมเดสเอ๋ย
นี่ จะมาไหม
<laughs> เออแป๊บหนึ่งอีหนูพี่ขอฟาร์มก่อนดูซิว่ามีของอะไรให้ไหม โอ้ไม่มีไปลงไปข้างล่างครับ ฮึบเอื้อ
ลีออน
ฮะ เออรู้แล้ว
ลีออน เร็วหน่อย
เฮ้ยเอื้อ
ด้วยความยินดี
ขอบใจนะ ไฟจะล่อพวกมันมาที่นี่ เราต้องรีบไปกันแล้ว
เอ่อลีออน ฉันจะไม่กลายร่างแบบพวกนั้นใช่ไหม
ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ผมสัญญา อยู่ใกล้ผมไว้
ได้เลย
ไป ผมให้สัญญาแอชลีย์ ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้น ประโยคนี้แม่งหล่อสัตว์ reload โอเคสอยมันลงมา เออ โอเคครับมรกตไม่มีอะไรละ ตรงนี้มีของแวะก่อน โอเค เหรียญโทเค็น ไป เข้าปราสาทไป
อะไรอีกล่ะเนี่ย
ถ้างั้น ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องโดนตามล่าแล้ว มาเร็ว